นะครับนี่เพิ่งยังไม่สี่โมงเรามีเวลาถึงสี่โมงครึ่งเชิญนะใครที่จะถาม นะครับมีคำถามเชิญครับตรงนี้เลยครับ
เออผมนายชินวัฒน์เพ็ญชัยภาคนะครับ อาชีพผมก็คือเป็นช่างวาดช่างปิดทอง คือช่างวาดหมายถึงว่าศิลปะจีน พวกมังกรพวกหงส์อะไรเนี่ยฮะ แต่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง แต่นี้ที่ผมซื้อจาก ท้าวอาจารย์ก็คือเฮียตี๋เล่านะฮะ ฉบับนี้ก็คิดว่าเป็นฉบับที่ว่า ผม รู้สึกดีใจแล้วก็ ให้ความรู้ผมมากทีเดียว ถ้าหากว่ามีการเปรียบเทียบเรื่องขนาดนะครับ ในนี้มันจะไม่มี แต่ในผมคิดว่าถ้าหากว่ามันมีความ เปรียบเทียบในในด้านนี้เนี่ยมันจะดีมากขอขอขอความเห็นหน่อยครับ
ในหนังสือเล่มนี้ผมก็คิดว่าอยากจะทำทำขนาดเท่าจริง นะครับ ขนาดเท่าจริงถ้าเป็นปกมะขามเท่าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญอะไรเงี้ย เป็นพระพระปั๊ม ได้ครับแต่เป็นสมเด็จไม่ได้ ขนาดเข้าจริงแล้วเดี๋ยวท่านจะ ไฟเฝ เพราะอย่างในสมเด็จอย่างเงี้ยก็จะมีตัดชิดตัดตัดกว้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฮะ
แล้วอย่างเออหลวงพ่อเงินวัดบางคลาเนี่ยฮะมันขนาดมันเยอะ
หลวงพ่อเงินพระหล่อพระหล่อทุกองค์นะครับ
จิ
ใหญ่ได้เล็กได้เพราะฉะนั้นเนี่ย พระใหญ่บางทีก็เกนะครับพระเล็กบางทีก็แท้ ในเทคนิคของช่างในสมัยนั้นเนี่ยก็จะจะปั้นสมมุติว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยนะปั้นมา อ่าปั้นหุ่นเทียนมาแล้วก็จะต้องเอาบล็อก ลักษณะเป็นปูนซีเมนต์เนี่ยนะ ถอดด้านหน้าด้านหลังถอดด้านหน้าด้านหลังเพราะนั้นเนี่ยบางครั้งก็ถอดได้ตื้นได้ลึกเพื่อที่จะเอาไปเข้าช่อนะ บางทีก็ถอดแล้วเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือว่าน้ำหนักนี่เกี่ยวไหมครับเห็นคุณลักษณ์ที่มณฑลไทยว่าน้ำหนักดีต้องสิบแปดกรัมหรือสิบเจ็ดกรัมเลยนะเอาเป็น ช่าง
ผมไม่เคยช่างเลยครับ นะฮะอันนี้ผมพูดให้ฟัง คุณไปซื้อชินราชอินโดจีนมาศึกษาก่อนทฤษฎีเดียวกัน เป็นทฤษฎีวิทยาศาสตร์ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีขี้ทรายดำๆฝังดู นะก็เกิดจากการ เผาไหม้ระหว่างที่ ที่พระอยู่ในช่อเนี่ย พระหล่อทุกองค์ก่อนที่จะเป็นโลหะให้เราแขวนเนี่ยเป็นหุ่นเทียนมาก่อน เป็นเทียน เมื่อลายเทียนสำรอกเทียนออกมาหมดแล้วเนี่ย ก็จะเอาโลหะหลอมเหลวเทเทเข้าไปทางกลวยอันนี้ นะเมื่อเทเข้าไป บางช่อก็หน้าตาติดชัดบางช่อก็หน้าตาติดตื้นแล้วแต่ ก็เสร็จแล้วก็จะมาเก็บงานที่ที่ ที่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 
ที่กล
อ่านะครับ
ครับ คือเรียนถามอีกอย่างหนึ่งฮะสำหรับคุณตี๋เหล้าบอกว่าเออเป็นเม็ดทรายใช่ไหมฮะ แต่ส่วนที่จังหวัดที่บางคารที่ว่าบอกว่าเป็นเม็ดแร่เม็ดอะไรเนี่ยมันจะเป็นเม็ดทรายหรือเม็ดแร่กันแน่ฮะ
ก่อนที่จะเอาเข้าเตาเผาเนี่ยเขาจะเอาดินอ่อน ผสมทรายเนี่ยหุ้มลงไป หุ้มลงไปผสมทรายหุ้มลงไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องเอาดินแข็งที่ทนไฟเขาเรียกดินแก่ในภาษาช่างหุ้มลงไปอีกทีหนึ่ง ไอ้ไอ้ตัวเม็ดทรายที่ผสมอยู่ในดินอ่อนเนี่ย มันจะฝังอยู่ในเนื้อ ฝังอยู่ในเนื้อเนี่ย ทำไมเป็นสีดำอะฮะ
มันวาวด้วยนะฮะมันสิ
ก็เพราะ เพราะโดนเพราะโดนไฟเผาไงฮะ
ให้เป็นวาววาวอยู่เหมือนกับ
มันมันมันไฟเผา
ครับ
ไอ้พวกทรายต่างๆเนี่ยไม่ว่าไปโดยวัดหนังวัดทองพระหล่อแทบทุกชนิดจะมีต้องมีขี้เบ้า ถ้าไม่มีขี้เบ้า ไม่แท้ต้องมีขี้เบ้าพระหล่อนะครับ
ครับผม
จะมีขี้เบ้าเม็ดทรายเม็ด ดำๆเนี่ยติดอยู่เนื่องจากดินละเอียดที่อยู่ชั้นในทำให้เกิด
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เห็น
นะฮะ
ขอบขอบคุณฮะ
ว่าเวลาจำกัดครับขอบคุณมาก
ครับ ก็มีคำถามมานะครับ ถามถึงคุณบอยโดยตรงเลย พระคุณเจ้าสมุชวลิตเนี่ยนะฮะบอกให้ช่วยวิเคราะห์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง รุ่นหนึ่งปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ คุณบอยช่วยวิเคราะห์ที
ต้องขออนุญาตตอบนิดนึงนะครับพอดีทางพระคุณเจ้าได้บอกมาว่าเคยส่งรูปหาผม แล้วผมไม่ได้ตอบหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะต้องบอกก่อนว่า คือถ้าคนส่งรูปหาผมเนี่ยวันหนึ่งค่อนข้างจะเยอะเป็นร้อยๆคนต่อวันนะถ้าส่งมาทางอีเมลนะฮะ ผมจะตอบเฉพาะที่ย่อไฟล์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เค เท่านั้นรวมถึงใส่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับแต่ทางนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมถึงไม่ตอบหนึ่งถ้าไฟล์ใหญ่ไปผมอาจจะไม่ได้ตอบเนื่องจากมันเปิดทาง iPhone ของผมไม่ได้ ถ้าเกิดเปิดทางคอมพิวเตอร์ผมคงไม่มีเวลาเปิดให้เพราะวันหนึ่งมันเป็นร้อยๆคนถ้าผมเปิดเมลไม่ได้ก็จะผ่านเมลไปเลยนะครับแต่ผมอธิบายให้ฟังตอนนี้ได้ก็คือเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงสองสี่หกศูนย์หรือรุ่นหนึ่งเนี่ย ต้องวิธีการเบื้องต้นเนี่ยให้สังเกตคือพระสาวกทั้งซ้ายและขวามือของเรานะครับคืออัครสาวกทั้งซ้ายขวาเนี่ย ใบหัวของท่านคือเศียรของท่านเนี่ยจะมีลักษณะเล็ก คล้ายๆลักษณะเหมือนถั่วงอกนะครับคือบางบางคนเซียนนักนักเล่นพระก็จะบอกว่าพิมพ์เศียรถั่วงอกหรือพิมพ์เศียรเล็กนะฮะเขาเรียกว่าปีสองสี่หกศูนย์เนี่ยเศียรพระพุทธเศียรพระอัครสาวกซ้ายขวาเนี่ยจะเล็กเหมือนถั่วงอกนะครับแล้ววิธีการสังเกตคือพอเป็นเศียรถั่วงอกเสร็จปุ๊บให้มองที่ข้างเหรียญเนี่ยข้างเหรียญจะมีร่องรอยการเลื่อย ซึ่งจะแตกต่างจากของแท้โดยสิ้นเชิงนะครับ นะครับแล้วก็เรื่องของพุทธคุณนะครับหลวงพ่อโตพนัญเชิงนั่นนั่นเชื่ออยู่แล้วว่าทำการใหญ่ต้องขอท่านอยู่แล้วฮะเพราะว่าท่านเป็นพระที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับก็เชื่อในเรื่องของพุทธคุณในเรื่องของโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ
อ๋อมีอันหนึ่งมีคำถามที่เขาก็ดีนะฮะบอกว่าต้องขอโทษที่ถามนอกเรื่องคือถามเรื่องพุทธคุณหรือการตรวจสอบพระพุทธคุณ ในอดีตผมเคยเล่นนะ ได้พระไปองค์ไปหาคนที่จับ ดีครับท่าน ดีครับอาจารย์ดีครับ เดี๋ยวนี้ผมเลิกไปละ ไอ้ไอ้แบบนี้ก็มาหลอกคุณพ่อไปคุณพ่อผมเป็นข้าราชการอยู่ต่างจังหวัดท่านเหลือพระให้ผมองค์เดียวหลวงปีลัน ที่เอามาใช้อยู่ท่านมีพระเป็นกล่องเลยนะครับ มีพระเป็นกล่องเลยมีคนมาหลอกท่านไม่ดีครับท่านไม่ดีครับท่านไม่ดีครับท่านเอาไปหมดเลยนะครับเพราะไม่ดีก็เอาไปหมดเพราะฉะนั้นท่านอย่าโดนแบบนี้คือเล่นด้วย scientific คือหมายถึงเล่นอย่างที่พวกเราคือคือผมไม่ว่าใครนะฮะจับมีพุทธคุณมีอะไรเนี่ยพี่พี่ผมบางคนก็เล่นแบบนั้นก็ไม่ว่าเขานะแต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะ มีพุทธคุณและขายได้ มีพุทธคุณและพวกเรายอมรับโอ้ยสุดยอดคือได้สองสองเด้งหมายถึงว่าโอ้ดีมีพุทธคุณสองแท้ให้คุณบอยด้วยเหรียญแท้โอ้ยมีพุทธคุณด้วยยิ่งแจ๋วเลยแต่ว่าเหรียญแท้ไม่มีพุทธคุณก็ใช้นะครับอย่าไปให้เขานะครับเดี๋ยวจะโดนหลอกไปนะครับพูดถึงอีกอันหนึ่งคือหลวงพ่อเงินบางคลานเมื่อกี้นี้ที่มาถามเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่มีปัญญาเช่าเห็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สนามเก่าวัดมหาธาตุเนี่ยหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยนะครับมาทีต้องเรียกจั่วจั่ววัดลาดมาดูนะครับเถียงกันอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยพิมพ์ขี้ตากับพิมพ์นิยมนะครับคนนึงเล่นพิมพ์ขี้ตาคนนึงเล่นพิมพ์นิยมผมก็เลยไม่ค่อยสนใจ ผมมาซื้อเหรียญหลวงพ่อเงินบางคลานเหรียญเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท ขายไปหนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทดีใจแทบตายได้กำไรห้าร้อยบาทปัจจุบันไม่รู้กี่แสนแล้วนะครับ เป็นล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านนะ ที่ที่ไม่มีตังค์อย่างผมนะหมายถึงไม่ค่อยมีตังค์นะครับ ลองหารูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลาน ที่สร้างโดยหลวงพ่อพิษ หลวงพ่อไป หลวงพ่อน้อย หลวงพ่อขาว มีอีกสักสิบสิบ องค์ที่หล่อได้ดีเชียวเพราะรูปหล่อเนี่ยมันดีในเนื้ออยู่แล้วนึกออกไหม พูดถึงว่าหลวงพ่อเงินบางคลานแล้วก็ผมมีเคยมีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาอาจารย์ผมอยากได้หลวงพ่อเงินบางคลานเขาจะเอาล้านแปดเฮ้ยล้านแปดก็ถูกนี่สึกหน่อยว่าเออเอาเหอะถ้ามีเงินเพราะพวกนี้เอาไว้อวดไงแต่ถ้าสึกสึกอวดใครก็ไม่ได้นึกออกไหมเอาเป็นพุทธคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าท่านพอมีสตางค์ผมให้ท่านเช่าไปเลยนะแพงๆไม่ว่าแต่ถ้าไม่มีสตางค์เอาแค่ ผมว่านะถ้าหารูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานที่หลวงพ่อพิษวัดคำมังสร้างได้นะ ผมว่าพอใจแล้วองค์ไม่กี่ตังค์นะครับเชื่อผมนะครับเอาไว้ใช้พูดถึงเอาไว้ใช้นะเอาไว้โชว์อีกเรื่องหนึ่งเอาไว้โชว์อีกเรื่องหลวงปู่ไข่ว่าเชิงเรียนเนี่ยเอาไว้โชว์นะครับนะฮะถ้าเอาเหรียญ หลวงปู่โต๊ะรุ่น สองพันห้าร้อยสิบ หรือเหรียญที่ยังถูกของท่านอยู่เหรียญกลมๆเหรียญครึ่งครึ่งครึ่งเขาเรียกอะไรนะครึ่งครึ่งองค์เงี้ย นะใช้ได้ไม่เป็นไรนะครับ คำคำตอบของผมมีแล้วเรื่องของพุทธคุณเนี่ยนะครับเราเล่นแบบ scientific ดีกว่านะครับ อ๋อมีคำถามมาอีกแล้วนะครับ มีว่าจุดตายหลวงพ่อทวดปีศูนย์แปด
ถ้าเป็นเหรียญเลื่อนก็จุดตายมันไม่มีภาพประกอบนี่ ถ้ามีภาพประกอบนี่ลำบากแต่ถ้าจะให้แน่ๆคือรอยตัด รอยตัดนี่แน่นอนเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีภาพที่จะประกอบเพราะงั้น จะอยู่ให้จุดตายคือรอยตัด รอยตัดของเหรียญเนี่ย เพราะว่าของเก้นี่มันทำเหมือนมากเลยเหมือนมาก นะ
นะเหรียญเหรียญเลื่อนด้วยนะซึ่งมีทั้งเนื้ออัลปาก้าทั้งทองแดงเชื่อไหมว่าทองแดง แพงกว่าอัลปาก้า
อ่ะขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะครับเหรียญเลื่อนเนี่ย เมื่อประมาณสัก สิบปีที่แล้วเนี่ยเคยเข้าสนามพระท่าพระจันทร์เนี่ย หลายสิบเหรียญ ห้าสิบเหรียญ ทุกเหรียญ มียาขัดสีดำๆติดอยู่ตามซอกนะฮะ ถ้าเหรียญไม่ได้ใช้ จุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือ ด้านหลังอาจารย์ทิมเนี่ยจะมีรอยที่หน้าผากท่านนะฮะ จะมีรอยจะมีรอยรอยรอยไม่ใช่รอยตะไบ คล้ายๆรอยตะไบนะครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายเสริมนิดนึงฮะก็คือเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะครับว่าช้างให้เหรียญเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย มีของปลอมเลียนแบบมาค่อนข้างนานมากตั้งแต่ผมเริ่มเล่นไพ่ใหม่ๆสักยี่สิบปีแล้วก็ แต่แต่ต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ก็มีจุดสังเกตที่แตกต่างจากของของปลอมนะครับวิธีการที่จะดูของแท้กับของปลอมนะครับแตกต่างกันถ้าจะถ้าจะสังเกตนะถ้าในส่วนของเนื้อทองแดงแล้วเนื้ออัปปาก้านะครับทุกเหรียญจะต้องเป็นเหรียญปั๊มตัด ทุกเหรียญนะแต่เหรียญรุ่นนี้มีการมีตัวตัดทั้งหมดสองแบบนะสำหรับเนื้อทองแดงและเนื้ออัปปาก้าเนื้อทองแดงมีตัวตัดแบบเดียวคือแบบหยาบถ้าแบบหยาบเนี่ยถ้าเจอส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้ หมายถึงตัวตัดแบบด้านข้างของเหรียญแต่วันนี้ไม่มีแบบให้ดูนะครับก็เลยจะไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ส่วนเนื้ออัปปาก้ามีตัวตัดทั้งหมดสองแบบนะครับมีตัวตัดละเอียดและตัวตัดหยาบตัวตัดหยาบก็คือแบบเดียวกับเนื้อทองแดงจะถือว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับแต่ส่วนเนื้อเงินและเนื้อทองคำนะครับจะไม่มีร่องรอยการตัด แต่มีร่องรอยการเลื่อยแทน นะครับเฉพาะเนื้อเงินและเนื้อทองคำเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเนื้อเงินและเนื้อทองคำมีร่องรอยการตัดก็ปลอมทันที นะครับวิธีการสังเกตเบื้องต้นก็เนื้อทองคำเนื้อเงินมีร่องรอยการเลื่อยแล้วแต่งขอบให้เรียบบางองค์มีแต่งขอบให้เรียบบางองค์ไม่มีแต่งขอบบางองค์มีร่องรอยการเลื่อยเหลืออยู่ก็ให้สังเกตแบบนั้นไปแต่หากว่าเป็นเหรียญปั๊มตัดแบบทั่วๆไปหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเปิ่นอะไรที่ว่าเนี่ยปลอมเลยแต่ส่วนเนื้ออัปปาก้าและทองแดงมีตัวตัดอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับสองแบบนะครับแล้วก็เหรียญต่อไปนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับพ่ออีเนี่ยมีด้านหน้าเนี่ยมีบล็อกเดียวนะครับหน้าด้านหน้าหลวงพ่ออีวัดสัตหีบมีบล็อกเดียวส่วนด้านหลังเนี่ย มีด้วยกันสามแม่พิมพ์มียันใหญ่ยันกลางและยันเล็กนะครับทุกยัน ต้องบอกว่ามียันใหญ่เนี่ยปัจจุบันยังไม่มีของปลอมเลียนแบบส่วนยันกลางก็หายากไม่มีของปลอมเหมือนกันส่วนที่เราจะเห็นโดยทั่วไปที่เราเห็นเป็นพระเก๊หมายถึงว่าเหรียญที่เราจะเห็นเป็นเป็นพิมพ์พระเก๊โดยทั่วไปก็อย่างหลวงพ่ออีเนี่ย ที่เราจะพบเจอก็คือเป็นพิมพ์ยันเล็กซะส่วนใหญ่ที่เป็นมีของปลอมเลียนแบบนะครับเนื่องจากของปลอมรุ่นนี้ค่อนข้างเหมือนแต่ส่วนถ้าเป็นเนื้อเงินอย่างที่ว่าเนี่ยที่พบเจอสิบเหรียญนะครับจะเป็นยันใหญ่สักแปดยันเล็กสักสองแล้วแต่ถ้าเป็นยันใหญ่แท้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นยันเล็กก็ต้องดูว่ามันแท้หรือเก๊แตกต่างกันยังไงถ้ายังไงมีเหรียญจริงมาเดี๋ยวผมจะดูให้ตรงนี้ฮะนะครับเพราะเนื่องจากมันไม่ไม่มีรูปภาพประกอบไม่รู้จะอธิบายยังไงฮะนะครับ
ผมว่าแค่นี้ก็รู้แล้วว่าด้านหลังเหรียญมีสามแม่พิมพ์ก็ยังดี อีกอันหนึ่งนะฮะท่านสุภาพสตรีน่ารักมากเลยถามเรื่องของการสะสมว่าวิธีการรักษาเหรียญกระไหลทอง นะหนึ่งข้อทำไมเหรียญพลาสติกกันเลี่ยมพลาสติกแล้วนะฮะกันอากาศแล้วยังขึ้นสนิม นะฮะเหรียญห่วงเชื่อมใช้โลหะชนิดใดเชื่อมเอาคุณบอยก็แล้วกันนะหรือใช้เงินชนิดเดียว
โอเคโอเคครับได้ครับอย่างนี้คือคือเหรียญวิธีการรักษาเหรียญกระไหลทองนะครับถ้าคุณง่ายๆเลย เอาเหรียญไปเลี่ยมพลาสติกจบเลย หรือถ้าเกิดไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะมาเลี่ยมหรือจะห้อยเลยวิธีการเก็บรักษาคือใส่ถุงพลาสติกแล้วซีลแค่นั้นเอง นี่คือลักษณะของการเก็บรักษาเหรียญกระไหลทองนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณใส่อัลบั้มเหรียญอันนี้ผมไม่แนะนำนะฮะอัลบั้มเหรียญที่มีใส่เหรียญในอดีตจะชอบใส่เหรียญกระสาบกันตัวผมเองก็ชอบใส่ตอนผมเริ่มเริ่มสะสมใหม่ๆก็เอาเหรียญเนี่ยใส่ซองพลาสติกใส่เขาเรียกอัลบั้มเหรียญพลาสติกนะฮะอัลบั้มกระสาบอะฮะเหรียญกระสาบพอใส่ผ่านกาลเวลามาสักสิบปีเนี่ย ไอ้ไอ้พลาสติกเนี่ยมันเหนียว แล้วมันทำให้พระเนี่ยเกิดเหมือนเป็นไอเขียวๆขึ้นแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งจะเป็นสนิมเขียวทันทีเพราะตัวผมเองเนี่ยผมก็เก็บเองเป็นก็เป็นอย่างนี้เป็นเป็นเหมือนกันและรวมถึงคนที่เอาพระมาปล่อยผมอะหยิบมาเป็นอัลบั้มอัลบั้มอัลบั้มแล้วมาเลือกปุ๊บเนี่ยเหนียวเหนียวติดมือทุกอันแล้วล้างออกลำบากนะครับอันนี้คือค่อนข้างที่จะแนะนำก็คือใส่ถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยถุงซีลถุงซิปธรรมดาเนี่ยง่ายๆคือการเก็บรักษาเบื้องต้นแต่ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยเราจะเก็บให้มันถาวรกว่านี้ รักษาความคงทนกว่านี้แล้วเลี่ยมห้อยแล้วแล้วแล้วยังมีโอกาสได้เลี่ยมห้อยคอได้ด้วยก็คือการเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบสุญญากาศนะครับอันนี้ก็สนิมไม่ขึ้นยกเว้นอันนี้ที่เขาถามบอกว่าทำไมเลี่ยมพลาสติกกันอากาศแล้วสนิมยังขึ้นเนื่องจากเหรียญมันมีสนิมอยู่แล้ว แล้วนำมาเลี่ยมอีกทีเหรียญมันก็ยังคงขึ้นสนิมและลามไปเรื่อยๆได้ ยกเว้นเหรียญนั้นยังไม่มีสนิมเกาะมาก่อนก็ก็จะไม่ขึ้นแล้วก็คือไม่มีสนิมเลี่ยมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้ามีสนิมเลี่ยมก็ยังมีสนิมอยู่ดีนะครับ แล้วก็เหรียญห่วงเชื่อมใช้โลหะชนิดใดเชื่อมนะครับเป็นเงินนะฮะ เท่าที่เห็นในอดีตจะใช้เงินเชื่อมโดยใช้น้ำประสานเงินในการเป็นตัวกลางในการเชื่อมโดยใช้ไฟในการเป่า ทำให้หูเหรียญกับตัวเหรียญติดกันนะครับใช้เงินนะครับกับน้ำประสานเงินนะครับ
คือผม เอ่อ
เออ
เคยเคยได้ยินผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าหลวงปู่ทวดหัวขีดนะฮะเขาบอกสมัยก่อนไม่มีหัวขีดหรือหรือว่าหรือว่ามีฮะ
คือคือมีฮะที่เมื่อกี้ผมอธิบายแล้ว ว่าบล็อกเนี่ย บล็อกตอนที่ใหม่ๆก็จะมีขีด พอปั๊มผมมากดเป็นนานๆเข้าเนี่ยไอ้ขีดเนี่ยมันเป็นแม่พิมพ์
หายไป
พอนานเข้าไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวที่ไอ้ตัวที่เป็นขีดเนี่ยมันก็ถูกไอ้พวกขี้ ไอ้ขี้ว่านทั้งหลายอุดมันก็ไม่มีขีด ใช่ไหมพอไม่มีขีดบางคนบอกเกมไม่จริงอ่ะ
ครับ
มันแท้
ครับ
นะ มีขีดแน่นอนถ้าทำทีแรกๆนี่มีขีดทุกองค์ฮะ
อืม
ถ้าอันไหนสวยๆมันจะมีขีดทุกองค์
ครับผม
นะ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่เราทำในวันนี้เนี่ยเป็นความดำริของคุณตี๋เหล้า ว่าอยากจะคืนกำไรให้กับสังคมนะครับคุณตี๋เหล้าออกทุกอย่างเลยในนามของชมรมบ้างส่วนตัวบ้างอาหารการกินฟรีทั้งหมดค่าเช่าหอพักอะไรต่างๆเอ้ย หอเล็กเนี่ยนะครับแล้วก็รวมทั้งเบี้ยเลี้ยงเด็กทั้งหลายคุณตีก็ดูแลหมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลามาถึงธรรมศาสตร์แล้วคุณตีเอ่ยปากบอกว่าอาจารย์มาช่วยกันหน่อยนะผมก็ดีใจเพราะได้มีโอกาสได้มาพูดคุยพบปะกับคนที่รักพระชอบพระเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าคุณตีพูดเองว่าปีสักสองครั้งก็ดีนะครับ อาจารย์สมยศกลับไปยังไม่รู้ท่านนะครับ อ๋อท่านยังอยู่ท่านบอกว่าห้องนี้นะครับกว่าจะได้ทำไมได้บารมีท่านนะท่านเป็นอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ รุ่นเดียวกับผมอะแล้วก็เป็น นายกสมาคมนิติศาสตร์ซึ่ง เอาห้องนี้มาให้พวกเราได้มานั่งแอร์เย็นๆกันนี้ได้ จองเต็มหมดเลยใช้กันเต็มที่หมดเลย ก็ขอบคุณท่านทั้งหลายที่มาโดยไม่เอารถมา หลายคนบอกโอ้ยมีรถก็ไม่ได้ขับมาถ้าเอารถมาท่านไม่ได้เข้ามาฟังอ่ะเพราะวนอยู่นั่นนะหาที่จอดไม่ได้นะครับก็บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วคุณตี๋เหล้าบอกว่าพยายามหรือหนังสือพิมพ์อย่างคุณวันชัยสอนมีทองก็บอกว่า เอาท่านมารถสาธารณะเถอะนะสะดวกสบายทุกประการ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องใยไม่ต้องถูกล็อกล้อไม่ต้องถูกลากไปนะครับเพราะจอดถนนสายแถวนี้โดนหมดนะครับนะครับ ชนะสงครามมาเอาไปหมด เพราะนั้นก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านและขอถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านวิทยากรโดยเฉพาะคุณต้อยมีธุระต้องไปงานศพ นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปพบท่านที่บางลำพูงามวงวานขอบคุณคุณตี๋เหล้าที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงขอบคุณคุณฉ่อยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดอย่างดีนะครับแล้วก็คุณบอยที่มาเรื่องของเหรียญนะครับ เราได้ความรู้มากเชียวผมเองที่ว่าเล่นพระมานานก็มาฟังก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นความรู้เรียนทันกันหมดความรู้เรียนได้ตลอดไปไม่มีวันจบนะครับขอบพระคุณทุกท่านและขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ